มา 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 มาเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง อู้ ต้มก๋วยจั๊บผมเดียวนะ อุบลของแท้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนะ เออ พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมุมสูงๆ นี่ เออ เบิ่งเส้นก๋วยจั๊บก็ได้ แต่ว่าฮ้อนคักเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้หมูยออุบลเน้นๆ เลย หมูยออันใหญ่ๆ หมูยอแผ่นครับ มา สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนมาพี่น้องมา ต้มก๋วยจั๊บมื้อนี้ฮ้อนๆ พี่น้อง ก๋วยจั๊บอุบล โอ้ย พุ้นน่ะ ไอทวนๆ ฮ้อนหลาย เออ หม้อ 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 เบิ่งพุ้น อื้อ โอ้ ฮ้อนหลาย พี่น้องเฮา เอาสีจวดๆ จักหน่อยมื้อนี้ อื้อหือ สีจวดๆ จักหน่อย เอาเผ็ดๆ เอาให้มันเผ็ดๆ ส่วงๆ กันนะ มันเป็นจั่งใดมา เอาอีกอยู่บ่ พอละ อย่างนี้ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย อุบลของแท้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเส้นก๋วยจั๊บผม ก๋วยจั๊บอุบลนี่เป็นแซ่บขนาดพี่น้อง มันก็เป็น โอ้ อาหารอุบลนี่มีร้านใดนี่แซ่บๆ เบิดละ มีแต่ร้านแซ่บๆ มาพี่น้องมา กระทูก็ไปตักเอาสิลูก มีอยู่ของไม่เผ็ดอ่ะ อื้อหือ เลือดนี่ก้อนใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เส้นก๋วยจั๊บ พุ้นน่ะ เออ เบิ่งนี่ เส้นเหนียวๆ นุ่มๆ อื้อหือ ความฮ้อน เบิ่ง ความฮ้อนของเส้นก๋วยจั๊บ บวกกับความเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆ ส่วงๆ ช่วงที่คนเป็นไข้หลาย เอาแบบเผ็ดๆ ส่วงๆ ไป อื้อหือ หมูยอใหญ่ๆ สุดยอด
โอ้ย
อื้อหือ เอามา
ใส่ตอนฉันมา
น้ำแข็งก็ได้ อิหยังก็ได้ที่มันสามารถกินได้ ดูเร็วๆ ตักกิน เผ็ดดีครับ ของลูกก็มี กำลังเฮ็ด
ตีนไก่
ตีนไก่อร่อย สุดยอดเลยเนี่ย
ตีนไก่
กันเลย เออมันเป็นจังซี่แหมก๋วยจั๊บเนาะพี่น้องเนาะเผ็ดๆ เบิ่งเลือดก่อนนี้ไง โอ้ มึงรีบพูดนะ เผ็ดๆไปเลย โอ้ น้ำตาแตก นี่ เอ้ย จักส่วงบ่ส่วงบัด เป็นไง เผ็ดคัก เผ็ด ตีนไก่บ่ทันเปื่อยปานใด แต่ว่าหมูยอแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ขึ้นหู บ่ไหว สู้บ่ไหว เออ ทั้งเผ็ดทั้ง มา เป็นไง ไม่ไหว เฮ้ย อะไรอ่ะ หล่นใส่หัวเหรอ หล่นใส่หัวเหรอ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้โห กางเกงก็ไม่ใส่ ใส่แต่ผ้า
รีบกินเดี๋ยวแม่ว่า จนเลือด เอ้ย จนน้ำตาแตก โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย โพดเว้ย ใส่หลายโพดเนาะ เอาล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดแฮง บ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง ยอมมื้อนี้ มันเผ็ด สู้บ่ค่อยได้ คันเริ่มเผ็ด